สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้งานกาชาดกาฬสินธุ์จ้า กาชาดกาฬสินธุ์พี่น้อง คนคักแท้ แนวคัดต้องกินครับ ใส่แนวคัดของเรา ที่ฮักที่ดีไปไหนหมด ข้าวโพดปิ้งเด้อพี่น้องข้าวโพดปิ้งมันปิ้งมาอุดหนุนแหน่เด้อ
ข้าวเหนียวขายบ่จ้ะ บ่มีจ้ะข้าวเหนียวอยู่ข้างในเด้อจ้ะข้างมหาลัยเด้อ
อ๋อ คนไปเป็นพี่น้องเอ้ย มีควันมีควัน ควันก็ไม่เอาออก ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อ ฮ้อนซะเหลือเกิน ประกาศว่ามีฝนจะตกเมื่อคืนก็บ่ตก ประกาศว่ามีฝนจะตกดับก่อนโอ้ แต่มันตกอีกแล้ว หวยออกก็เข้าที่โต๊ด พี่น้องเอ้ย สี่เก้าแปด เลขหวย ที่โต๊ด เข้าโต๊ดหวยเข้าโต๊ด กลางเว็นเงียบเงียบพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าอุษาแหน่เด้อค่ะ งวดที่แล้วย่าอุษาถูกโต๊ด หนึ่งเก้าแปด สี่เก้าแปดเนาะพี่น้อง เลขสองปอง เงียบเงียบพี่น้องจ๋า ข้างยาอุษาขายของเงียบ ขายของก็บ่ค่อยได้ เงียบคนมันเงียบ ผู้ใดก็จ่มว่าขายของบ่ดี ค่าล็อกแพง เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยาอุษาแหน่เด้อ พี่น้องจ๋า กด ติดตามให้แหน่กดแชร์ให้นำพร้อม เดี๋ยวสิให้ของดีพี่น้องแจกของดีพี่น้องงวดเมื่อกี้นี่ยาอุษาถูกโต๊ด ถูกที่โต๊ดงวดนี้อาจจะถูกตรงๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋า ว่าแม่นสิเอาตรงๆบัด ว่าสิได้ตรงๆบัดได้โต๊ด เนาะพี่น้องเนาะ งวดหน้าเอาใหม่ งวดหน้าเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคนพี่น้องเงียบเมืองกาฬสินธุ์ เงียบคักขนาด เงียบเชียบ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยาอุษาเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญสวัสดีค่ะบ๊ายบาย